โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแอปที่ชื่อว่า SAO Launcher นะครับ มันสามารถทำให้โทรศัพท์คุณกลายเป็นเมนูของ SAO เหมือนในการ์ตูนนะ เดี๋ยวลองดูกันเลยครับ นี่ครับ ปกติมันจะมีเสียงด้วยแต่ผมปิดเสียงไว้อะนี่เริ่มแรกจะเป็นตั้งค่า ผมสอนตั้งค่าด้วย พอกดเอาที่ Option เสร็จ มันก็จะมาถึงหน้านี้ อันแรกกดอัปเกรด อันนี้ผมไม่รู้ถ้าใครรู้บอกด้วย และอันที่สองกดนี้ พื้นที่การเลื่อนกด นี่ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนในหนังที่ ตัวละครเกือบทุกตัวที่มันปัด ปัดอากาศลงมาแล้วมันจะมีเมนู SAO เหมือนเมื่อกี้ มันปรับได้ อยู่ทางขวาทางซ้ายตรงกลางไม่ได้ มันจะอยู่ทางซ้ายทางขวาได้อย่างเดียว แล้วโชว์อะไรสักอย่างอะอ่านไม่ออก ถ้ากดมันจะมีอันนี้ออกมา คือปิดกับเปิด ใครอยากเปิดก็ได้แต่ให้มันเนียนๆเลยปิดไปเลย ระบบสั่นเนี่ยเวลากดตรงเนี้ยมันจะสั่น กดไม่ได้ มันต้องเลื่อนลงมา มันกดไม่ได้ ตรงเนี้ย เดี๋ยวกดดูไปก่อน ไอ้ตรงเนี้ย มันจะเป็นทำให้ยาวขึ้น ถ้าดีๆหน่อย ยี่สิบสองก็ได้ ด้านล่างจะเป็นความยาว ยาวมากๆ ขนาดนี้ก็ได้ แต่ถ้าอยากสั้นๆก็แบบนี้ ประมาณ อ่า สี่สิบหกกำลังดีนะ โอเค นี่เสร็จ ผู้ติดต่อเนี่ย ไม่เกี่ยว ออดิโอ เสียง เสียงตรงเนี้ยถ้าทุกคนเปิด มัน มันก็จะมี อ่า ซาวมันกระดิ่งอ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวภาษาให้เลือกได้เป็นภาษาไทย มันมีหลายภาษาเลือกกันได้ มีอังกฤษด้วย ส่วนธีม ตั้งค่าธีมเริ่มต้น ปกติเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ธีมไว้ใต้คลิปกันเลยกัน เผื่อจะได้เอาไปโหลดกันได้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นอ่าพวกมีตัว player มี friend message map app แค่เนี้ย เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมสอนลงธีมเลยก็ได้ อย่างแรกให้คุณโหลดแอป SAO Launcher มา แล้วก็อย่างที่สองให้เขียนว่า SAO Launcher ใน Google Play เอ่อนี่ พอเขียนแล้วมันก็จะได้หน้านี้ไหมไหมกดเข้าไป เลื่อนลงมาด้านล่างนี่ กดเพิ่มเติม ยังจะมีธีมมากมายในเนี้ยนี่ครับ จี จี โอ เดี๋ยวผมลองใส่ จี จี โอ แล้วกัน กดติดตั้งกดยอมรับ รอแป๊บหนึ่งตัดกันสักครู่นะครับ พอท่านดาวน์โหลดมันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร ท่านมันกดเปิดไม่ได้แต่มันกดถอนการติดตั้งได้อย่างเดียว ท่านไม่ต้องห่วงมันอยู่ไหน มันอยู่ใน option เนี่ย เมื่อกี้เรากดเข้าธีมมันมีแค่ธีมเริ่มต้นใช่ไหมครับ พอกดเข้าไปธีมมันจะมีอ่านี่เพิ่มเข้ามาที่เราดาวน์โหลดเนี่ยมันจะเปลี่ยนให้แล้ว มาดูมันจะเป็นยังไง นี่ แบบใหม่ มันจะเหมือนเดิมแต่ว่ามันเปลี่ยนธีมใหม่นะครับ โอเค ก็มีเดี๋ยว ถ้าท่านอยากเลือกอธีมอื่นๆ กดเข้าที่ร้านค้า รอแป๊บหนึ่ง นี่มันจะมีธีม นี่ อันไหนดาวน์โหลดมันจะเขียนว่า อ่า เนี่ย ธีมอื่นมันจะฟรีหมดเลย ส่วนเสริมนี่ก็โหลดได้ โอเคนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย